บอกว่าถ้าท้องอะโกยได้โกยก็พูดไปแล้วบอกไปแล้วหนูบอกไปแล้วว่าถ้าหนูท้องอะถ้าแม่โกยได้แม่โกยเลยนะ ถ้าหนูท้องอยู่แม่โกยได้แม่โกยไปเลย ถึงแต่บอกเราบอกกันแรกเลยใช่ไหม เดี๋ยวเรารอบหน้ารอบนี้คือหนูจะเล่าหนูฝันไงหนูนอนอยู่แล้วหนูฝันวันที่เท่าไหร่นะหนูจำไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์หนูฝันว่า ปู่อะบอกหนู ว่า16อะจะออก71 73 75หนูฝันแบบนี้แล้วหนูก็ตื่นแบบสลึมสลือแม่เซอร์นอนตื่นขึ้นมาหนูก็บอกปู่ว่าป้า ปู่มาบอกว่า16อะจะออก71 73 75ในกลุ่ม เดี๋ยวลงตัวเน้นให้โอเคไหม เดี๋ยวลงตัวเน้นเพิ่มให้นะในกลุ่มนะ เราได้มาแล้วแต่ว่าเราอยากให้เท่านี้ก่อนเพราะเราชอบเท่านี้ แต่เดี๋ยวเราลงตัวเน้นเพิ่มให้อีกนิดนึง อีกตัวเดียว อีกแค่ตัวเดียว อันนี้หนูแจ้งชัดเจนนะ แนวทางหนูจะมีแค่2ชุดเท่านั้นใน1งวดจะมีแค่2ชุด1เลขที่หนูจะให้เช่นวันนี้หนูจะปล่อยรัฐบาลไทยงวดที่8เลย2เลขทูบนั่นเป็นไงลูกโป่งมาแล้วทุกคน ลูกโป่งมาว่ะ <laughs> รัฐบาลไทยงวดที่8หนูจะปล่อยเลยใครไม่รีบกูรีบเพราะว่าพอกูลงทีหลังมึงก็บอกกูไปลอกมึง กูลงเลยเพราะฉะนั้นกูลงเลยกูหวยออกเมื่อวานวันนี้กูลงวันนี้กูแบ่งปันเลยใครไม่รีบกูรีบเรื่องของมึงไม่รีบเรื่องของมึงกูรีบเรื่องของกู โอเคนะอ่ะ แนวทางหนูจะมีแค่นี้ใครที่อยู่ในกลุ่มหนูจำไว้ให้ดีนะคะจำไว้ให้ดีสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มไม่ต้องบูลลี่หน้าตาหนูเพราะสภาพหนูคือหน้าหนูสดหนูทาปากอย่างเดียวเพราะว่าหนูต้องขุดหลุมฝังโซลาร์เซลล์นะคะต้องขุดหลุมฝังโซลาร์เซลล์นี่เดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จไปซื้อโซลาร์เซลล์เพิ่มแล้วก็เดี๋ยวต้องทำอะไรหลายๆอย่างที่ปู่เลยอยู่ในสภาพนี้ ฟังหนูนะกลุ่มแนวทางหนูจะมีแนวทางรัฐบาลไทยแค่2ชุด1ชุดแรกที่หนูจะปล่อยในวันนี้2เลขทูปมีแค่นี้ไม่เกินนี้ไม่มีฝันไม่มีทะเบียนบ้านไม่มีทะเบียนรถไม่มีโค้งสุดท้ายไม่มีโค้งที่8โค้งที่5โค้งที่ดีคือหลุดโค้งเท่านั้นค่ะหลุดไปเลยหลุดไปไหนก็ไปนะจ๊ะโอเคเนาะแล้วก็ อันนี้คือแนวทางหนูนะคะเข้าคือเข้า หลุดคือหลุดไม่มีเลขวินถ้าวิน5ตัวเนี่ยกูบอกเลยนะลูกกูเรียนอนุบาล2ลูกกูก็สามารถให้แนวทางได้เพราะถ้าวิน5ตัวนี่กูบอกลูกกูกดเครื่องคิดเลข5ตัวมาเลยลูกยังไงก็รวยหนูไม่ให้ไม่มีเลขวินไม่ต้องถามหาเลขวินแล้วรัฐบาลไทยหนูปล่อยเลยวันรัฐบาลไทยงวดที่8ในวันนี้นะแม่นะเพราะว่าใครจะด่ายังไงหนูไม่ซีเรียสนะคือบางคนก็บอกไม่ได้เห็นเลขอื่นหนูบอกว่าเห็นไหม พอคุณไปดูปุ๊บอะคุณก็ไปว่ามาว่าหนู คุณไปดูมาจากที่อื่นคุณก็มาว่าหนูหนูนั่งไลฟ์สดทุกวันหนูให้ย้ำทุกวันเลยก็ไม่มาดูหนูแต่ไปดูที่อื่นอะหนูจะพูดเรื่องเลขวินทำไมหนูถึงไม่ให้ตามเลขวิน หนูจะบอกแม่นะณปัจจุบันคนให้แนวทางเพิ่มขึ้นอะ10 เท่าจากแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยมีคนที่ให้แนวทางเนี่ยไม่กี่คนหนูไม่เรียกตัวเองว่าอาจารย์หนูไม่เคยเรียกตัวเองว่าอาจารย์นะคะเพราะหนูไม่ใช่อาจารย์หนูไม่ใช่อาจารย์หนูจะไม่เรียกตัวเองว่าอาจารย์นะคะแล้วก็ไม่ต้องมาถามหนูว่ากลุ่มนั้นใช่กลุ่มหนูไหมกลุ่มนี้ใช่กลุ่มหนูไหมถ้าโง่ก็โง่เชื่อมิจฉาชีพไปเพราะว่าอย่างลูกค้าในกลุ่มหนูอ่ะเขาซื้อของหนูอ่ะแล้วเขาได้เข้ากลุ่มเขาจะไม่ถามอยู่แล้วว่ากลุ่มนั้นนะกลุ่มจริงไหมกลุ่มนี้กลุ่มจริงไหมกลุ่มนู้นกลุ่มจริงไหมเพราะเขาไม่โง่หนูแจ้งลูกค้าเลยนะอันนี้หนูพูดตรงนะอย่าว่าหนูแบบเฮ้ยทำไมต้องมาด่าด้วยเพราะหนูนั่งพูดทุกวันนะแม่ว่ามิจฉาชีพนะห้ามกดลิงก์นะมิจฉาชีพนะกลุ่มปลอมนะก็ยังโง่ไปกดเข้าพอโดนหลอกซื้อหวยไม่ได้เขาไม่จ่ายตังค์ด่าหนู เขาไม่จ่ายตังค์ด่าหนู บอกว่าหนูให้เว็บมาหนูให้ตอนไหนบอกว่าหนูให้บ้านหวยมาหนูให้ตอนไหนบอกแอดมินหนูขายหวยขายตอนไหนกลุ่มหนูไม่มีนะคะกลุ่มหนูลงแนวทางอย่างเดียว มีการขายหวยหรืออะไรเกิดขึ้นในกลุ่มหนูไม่รับผิดชอบหนูให้แนวทางอย่างเดียวตามแค่แนวทางหนูอย่างเดียวซื้อที่ไหนไปหาซื้อกันเอง ไม่รับผิดชอบให้ใครไม่ขายให้ใครไม่ขายค่ะ โอเคไหมคะชัดเจนนะคะ ชัดเจนนะคะไม่มีขายหวยไม่มีบ้านหวยไม่มีเว็บพนัน ลงแนวทางอย่างเดียวแบ่งปันแนวทางอย่างเดียวลอตเตอรี่ก็ไม่มีขาย เหรียญปู่159 บาทจัดส่งฟรีนะคะเหรียญปู่159 บาทจัดส่งฟรีทำพิธีพุทธาภิเษกแล้ว2นะคะ1นะคะได้เหรียญปู่2ลูกค้าได้เข้ากลุ่ม3ลูกค้าได้ธูปและ4ลูกค้าได้ร่วมบุญได้4อย่างในราคา159 บาทปอปาเลข2ปอปาเลข2ค่ะ มิจฉาชีพเยอะจัดเลยอะ ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์นะลิงก์หน้าไลฟ์คือมิจฉาชีพนะป้านันปักหมุดให้หน่อย ป้านันปักหมุดให้หน่อยค่ะห้ามกดลิงก์นะเนี่ยแม่มิจฉาชีพนะเมื่อวานหนูเจอด่าแม่เห็นใต้โพสต์ไหมบอกว่าซื้อหวยกับหนูแล้วไม่ได้ตังค์หนูบอกแบบนี้นะหนูไม่มีบ้านหวยเนี่ยที่มันคอมเมนต์กันอยู่มันคือแอดมินบ้านหวยมันคือแอดมินเว็บพนันมันคือคนที่ลองมาหลอกแม่และหนูบอกแบบนี้หนูย้ำแบบนี้เลยว่าหนูไม่มีนะแบบนี้คือมิจฉาชีพที่คอมเมนต์อยู่และรูปโปหนูอะมิจฉาชีพ รอบล็อกมิจฉาชีพให้หนูหน่อยเด้อ อุ้ยแม่57คนใครจะเข้ากลุ่มปะปาเลข2นี่มิจฉาชีพมึงไม่พักเลยเหรอ ไม่เหนื่อยเลยเหรอเตง มิจฉาชีพ พักบ้างอะไรบ้างโอนไปแล้วลูกค้าจ๋าโอนแล้วถ้าใครที่ไม่ได้เข้ากลุ่มอ่ะแจ้งแอดมินนะโอนแล้วอ่ะแจ้งแอดมินเลยว่าขอเข้ากลุ่มด้วยขอเข้ากลุ่มด้วยค่ะ จริงขยันสมัครเฟซมาหลอกพูดเลยจะให้แคปแล้วรอแป๊บนึงลงแป๊บนึง
น้ำมองดอกไหม
ห่างเดียว ก็อยากให้ห่างเดียวอะ <laughs> ลูกค้าถามมันเป็นเหี้ยอะไรคะ ลูกค้าถาม 3,000 กว่าคนที่ดูกูอยู่อ่ะ มันเป็นเหี้ยอะไรคะอยากให้แค่นี้ โอ้โห ด่าจ้ะ เดี๋ยวรออาหารก่อนไม่อะ รออาหารก่อนนะเดี๋ยวอาหารมาให้นะไม่ต้องกลัวรู้เปล่า มันผอมมากน้องสาว เอาไปแค่นี้ เอาไปแค่นี้พอ เยอะทำไม
เอานี่เรา
ให้วิน5 ตัวไม่ถูกก็มี
หาแล้วมีเนี่ย
โอ้ นี่ให้แค่นี้จะถูกก็ถูกปะ เป็นคนน่ารักที่ถูกหวยอะ ใครเจอปะ เอาให้แล้ว3,000 คนดูจะมาอยู่ทำสักกระเบืออะไรคะไปจ้าไปไหนก็ไป แอดมินกำลังตอบใช่ปะ โทรศัพท์ใครตอบไม่ได้มาเอานะ ให้มาโทรศัพท์ไปตอบ ผมจะไปซื้อโซลาร์เซลล์ ในกลุ่ม เดี๋ยวลงตัวเน้นให้โอเคไหม เดี๋ยวลงตัวเน้นเพิ่มให้นะในกลุ่มนะ เราได้มาแล้วแต่ว่าเราอยากให้เท่านี้ก่อนเพราะเราชอบเท่านี้ แต่เดี๋ยวเราลงตัวเน้นเพิ่มให้อีกนิดนึง อีกตัวเดียว อีกแค่ตัวเดียว